เมื่อวานก็ไวเกิน เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อข้าวให้แม่เมียก่อนนะไอ้ยี่ลงมาไม่ตายเลย
โดดลงมาที่ไม่อยู่ตัวเดียวตายคู่อ่ะ
อ๋อล็อกอยู่
ใช่แค่ไม่มีตัวล็อก
แม่งเก่งเกิน
แล้วพี่ก็เอาตัวนั้นล็อกไว้
นะฮะ
ยิงพุ่งพุ่งแม่งหันมายิงผมพุ่ง เอ้า ลงมาไม่ถึง5 นาที
แดกข้าวนี่
ถ้าเมาส์มันกินเกินพี่ก็ตั้งให้มัน
ห่างหน่อยกันมันดึง
ใช่
ไม่ถนัดอีกตรงนี้นะเนาะ เพราะมันต้องลงข้างเดียว
พลาดพี่พลาดพี่อ่ะพลาดพลาด
พลาดเมื่อกี้ครับ
พลาดใช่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 
มันต้องพาดนี้อันนึงแล้วลงอันนี้อันนึงนี่แหละมันไม่ถนัดอีกตรงนี้แหละ
อ๋อ เอาหมุนไปก่อนพี่หมุนก่อน อ้าวพี่พลาดเลย
ลงไปแล้วสองร่องเลย เพราะมันต้องอยู่อันนี้อันนึงใช่ไหมแล้วลงอันนี้อันนึง
ใช่ใช่ ยางแข็งด้วยเนาะ
มันส่วนโอ้อันนี้ยังนิ่มนะ
นะ
เจอใหญ่กว่านี้อีกมันจะ
ลองพี่อ๋อง
เอาอันแรกมันเข้าง่ายอยู่พี่เอาไปเอาเข้าไปเลย
เดี๋ยวเข้าไปเลยนะ
ใช่ โอเค
ฉีกวะ ฉีกฉีก
ไหนวะ
ยางอะ
อ๋อ
มันหนีบยาง
เอาเหล็กงัดยางเลยทีนี้พี่
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เลยเลยเลยให้หน่อยนะพี่
เลยเลย
เดี๋ยว
ขอน้ำมือหน่อยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเสร็จนี้กูเก็บค่าตัวพี่แล้วนะค่าพรีเซนต์ด้วย อ๋ออันแรกก็ปล่อยลงอันที่สองก็ไอ้นี่ไปเลย ลง
ใต้นี่
ฉีก ฉีก ฉีกฉีกมึงก็ลุ้นให้ฉีกจัง
ถ้ามันขึ้นนี่ยังไงก็ไม่ฉีกถ้าลงข้างล่างอันนี้จิกเรียบร้อยฉีก
ฉีก เออ
หรือให้ผมตั้งเมาส์ใหม่
อันไหนเอ่ย
ที่อเมริกา
ตัวนี้มันหักเข้าไปใช่ไหม
ใช่
เอาให้มันกลมอีกนิดนึงเดี๋ยวผม
เอาได้ขยับมันนะ
เดี๋ยวผมจะให้พี่ถอดใส่ใหม่อีก
งงอยู่งงอยู่ ตรงนึงยังไม่ชิน
ใช่ใช่ยังไม่ชิน
นี่แหละเคยขับแต่ออโต้พอเจอกับคุกเข่าก็งงเลย
ฮะ
ดูแคบไปเลย
โอเคพี่
ทำไม
เอากดดิ
ลื่นไงลื้อแม่งเลยว่า
กดลงมา
โอเค
ต้องกินข้าวไปไหน
สูงสูง
เดี๋ยวต้องเอา
ตรงนี้อยากให้มันโล่งมากกว่าเวลาเดินเข้าเดินออกมันเดินได้ง่าย
เอาโต๊ะกินข้าวออกไปนี่เดี๋ยวเอาชั้นเนี้ยไปไว้นู่น
เออ
ชั้นขาวออก
เออ ตรงนี้อยากให้มันโล่งอย่างเงี้ยเพราะคุณไปดูนะพอไม่มีอะไรมาวางจริงอ่ะเดี๋ยวไอ้เล็กๆน้อยๆอะไรก็จะมาล้ออ่ะ
อืม
จริงๆล้อก็เอาไปไว้ใต้ตรงไหนสักทีก็ได้
กดด้วยกดขอบด้วย
สองอันเลยนะพี่
สองอันเลยเหรอ
สองอันเลย
อย่างเดียว สองฝั่งจะแข่งกัน
สองอันเลย
ให้ก็ request ยางนี้มามัน
<laughs>
โอ้โห
บ้าน เกลในร้าน
สองอันเลย
กูส่งดูวะ
มันได้แค่มันชนแล้วพอเราล็อกแล้วปุ๊บมันก็จะดึงขึ้นนิดนึง
ครับ
แต่มองว่าไอ้ด้ามไอ้ตัวโยกแล้วมันจะสั้นไปนิดนึง มันจะใช้แรงเยอะ
อ่ะ
เลยต้องรีบไปต่อด้ามเอา
เจอ
ตั้งใหม่ดิ
เนี่ยพี่ป๊อป บอกพี่ดูแล
พี่ลองทำให้ผมดูดิ
ครับ
พี่อีกแล้ว
ต้องกดฝั่งนี้ลงไงพี่มันขึ้นของ
ให้ทดสอบ
อ๋อมึงโดนแล้ว
อ่ะ
มึงโดนแล้ว
หายแล้ว
มึงโดนล่อซื้อแล้ว
โอ้ย
อ๋อพอเข้าใจแล้ว
พอ
ก็เดี๋ยวจะระบีใส่เพิ่มมันก็ลื่นเนี่ย
ชิ้นไหน นี่อ่ะ
เอาสรุปให้ใครทำเนี่ย
ลองไหม
มันกดไม่ไหวเชื่อกูป่ะเมื่อกี้
ฝั่งตรงข้ามมึงไล่ยางฝั่งตรงข้ามลงเลยดิ
ก็อ่ะดูดิ โอ้โห request ยางมาเลย
เฮ้ยมันก็
แล้วเอาล้อมา
ได้เนาะ ถ้าไม่ได้พี่ก็เอาปีกออกอีก
มันต้องดัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยก็ในมันจะ กินเลย
โอ้โห ขอยางมาดู
ยางปีนี้แหละ
ปีนี้
เพิ่งถอด
ใช่ยางอะปีเนี้ย
ยางปีนี้
แต่ล้อมันไม่ใช่
ถอด
ล้อปีไหนเนี่ย
ของ
ล้อหลายปีแล้ว เดี๋ยวล้อใหม่ก็ถลอก
อ๋อเอาที่มันแข็งๆมาก่อน
รอดู
เออ นิ่มๆทำได้อยู่แล้วล่ะ
นี่ไง ไปแล้วหนึ่ง
เออ ทะลุไปข้างล่างเลย
อ่า จะละเอียดหน่อยวะ ไกลแล้ว
โอ้โห ทั้งคู่เลย
ตัวปีอ๋อปีออก
เดี๋ยวผมเอาออกอีก
ไม่ได้พี่รอเลยพี่
เอาออก
รอเลยเดี๋ยวปรับปีกออกปีพี่